จุกแฮงขนาดนี้ว่าต้องฟ้าวขึ้นกลับกรุงเทพด่วนเลย ต้องฟ้าวกลับประเทศไทยด่วนเลยเนาะน้องสมศรี สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรวาแล้วก็น้องสมศรีนะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นคืนที่ 2 หรือว่าเป็นมื้อที่ 3 ของเฮาเนาะ ที่เฮาได้มาอยู่ลาวนะพี่น้องเอ้ย บอกเลยนะคะ ว่าตอนมาหั้นกระเป๋าเสื้อผ้าหั้นบ่เต็ม <laughs> แต่ตอนเมือหั้นเต็ม <laughs> เต็มจนแบบว่าต้องใส่ถุงหิ้วนำพี่น้องนี่นะคะ หนักขนาดเลยถุงหิ้ว <laughs> หนักแฮงนะคะ หนักขนาดเลยเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะที่เฮาสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้เฮาก็สิได้กลับกรุงเทพแล้วนะ ของเต็มถุงนี่ หิ้วซ้ำสิหิ้วบัดนี้ และก็อันนี้ก็เนาะ ให้เบิ่งนะพี่น้องนะคะ นี่คือเฮาจัดกระเป๋าเนาะ ล้นพี่น้องเอ้ย ล้นเลยนี่ เป็นล้น ล้นเป็นล้นเลยนะ <laughs> เที่ยวแบบเต็มสปีดเลย มาอยู่ลาวเบิดเงินไป 6,000 บาทนะพี่น้อง แพรวาเบิดเงินไป 6,000 บาท สุดๆ จุกแฮงขนาดนี้ว่าต้องฟ้าวขึ้นกลับกรุงเทพด่วนเลย ต้องฟ้าวกลับประเทศไทยด่วนเลยเนาะน้องสมศรี <laughs> กลับไปหยังละบัดนี้
เฮ็ดงาน
กลับเฮ็ดงาน น้องสมศรีบอกว่าเฮาต้องฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานแหละเนาะ เพราะว่าเฮาใช้เงินเบิด <laughs> ใช้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบเกลี้ยงนะ บอกเลยว่าคิดฮอด <laughs> คิดฮอดประเทศไทยเลยทุกคน ที่คิดฮอดนี่บ่ได้คิดฮอดหยังนะ คิดฮอดงาน อยากจะกลับไปเฮ็ดงานแหละพี่น้อง เพราะว่าใช้เงินเบิดละ <laughs> ถามว่าข้าวของเครื่องใช้ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ มันก็บ่ได้แพงเกินไป แต่ว่าเฮาใช้หลายอย่างเนาะ คือเฮาไปตลอดเลย คือทุกอย่างหั้นมันต้องใช้เงินเบิดละทุกคน น่ามาเที่ยวอยู่ แต่ว่าผู้ใดที่แบบว่าบ่ทันได้มีญาติก็คือคนไทยเพิ่นมาเนาะ ก็สิยากแน่แม่นบ่ เพราะว่ามันยากนำแบบรถรางนี่ แต่ว่าเพราะว่าค่ารถนี่พี่น้องนะ ถ้าแบบว่าเฮานั่งรถนี่ เฮาเหมารถนี่สิแพง คือแพรวาได้สอบถามว่า จากที่แพรวาอยู่บ่อนนี้หั้น ไปวังเวียงหั้น เพิ่นบอกว่าถ้า 10 คนหั้น เพิ่นคิดคนละ 500 เนาะ 10 คนนั้นคิดคนละ 500 ทุกคน แต่ว่าถ้าคนเดียวหั้นสิเหมาไปหั้นคือ 5,000 บาทเลย เหมารถไปพี่น้อง ไปวังเวียงเนาะ ไปเที่ยววังเวียง แล้วทีนี้เฮาก็บ่มีเงินเนาะ <laughs> บ่มีเงินพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปนะ ก็เลยบ่ได้ไปเที่ยววังเวียง ก็เลยเที่ยวแต่แถวเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ จริงๆ ก็อยากไปหั้นแหละ บัดทีนี้พัดบ่มีผู้ใดอยากไปคือเฮาติเนาะ มีแต่หมู่เฮาอยากไป <laughs> บ่ไหวทุกคน บ่ไหว มันแพงโพด เพราะว่าเฮาต้องนั่งรถตู้ไปเนาะ มันบ่ได้มีรถแบบมอเตอร์ไซค์ คือเฮาสิไปตลาดนี่นะทุกคน ตลาดที่แพรวาอยู่ ที่แพรวาย่างไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ ໄປກັບນ້ອງສົມສີຫັ້ນ ເຮົາກໍຍ່າງໄປບັກໄກເຕີບເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີລົດວິນມໍເຕີໄຊອີ່ຫຍັງ ຄືຢູ່ໃນປະເທດໄທເພິ່ນອອກມາເພິ່ນກໍຊິມີລົດແລ້ວເນາະ ລົດປະຈຳທາງນະທຸກຄົນ. ຖາມວ່າຢູ່ນີ້ຫັ້ນບໍ່ໜ້າລະ ນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າຖ້າຊາວໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາທ່ຽວອະ ເພິ່ນເຖິງວ່າໄດ້ເຊົ່າລົດຈັກ ຫຼືວ່າມໍເຕີໄຊອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີລົດແບບວ່າອີ່ຫຍັງແບບໂດຍສານອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະທຸກຄົນ ບໍ່ມີລົດປະຈຳທາງ ບໍ່ມີລົດສາຍທາງ ມັນອາດຊິມີຫຼືບໍ່ບ່ອນອື່ນ ແຕ່ວ່າບ່ອນເຮົາຢູ່ມັນບໍ່ມີ ມັນຫາຍາກເນາະ ກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງແບບວ່າອັນນີ້ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບວ່າໄປໃສກໍໄປຍາກແດ່. ອັນນີ້ກໍຍັງໂຊກດີທີ່ໝູ່ເຮົາໄດ້ໄປທ່ຽວຫັ້ນ ຄືວ່ານ້ອງເນາະ ນ້ອງເພິ່ນພາໄປນະທຸກຄົນ. ພໍດີທີ່ຈິງແພວາກໍຢາກໄປຕະຫຼາດເຊົ້າ ຖາມວ່າຈາກບ່ອນເຮົາຢູ່ນີ້ໄປຕະຫຼາດເຊົ້ານີ້ ນັ່ງລົດປະມານ 20 ນາທີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມັນຕິດບັນຫາຄືມັນຫາລົດຍາກເນາະ ນ້ອງສົມສີເນາະ ເຮົາພັດບໍ່ຈັກນະທຸກຄົນ ມັນຫາລົດຍາກພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາຊິເໝົາລົດໄປນີ້ ຄືເພິ່ນກະຄິດແພງ ເພາະວ່າຄົນໜ້ອຍແມ່ນບໍ່? ຖ້າຄົນໜ້ອຍເພິ່ນກະຄິດແພງ ຖ້າຄົນຫຼາຍເພິ່ນກະບໍ່ຄິດແພງເນາະ. ແຕ່ບັດນີ້ໝູ່ເຮົາພັດມີແຄ່ສອງຄົນນະທຸກຄົນ ບັດນີ້ເງິນເຮົາກະບໍ່ຄ່ອຍມີຫຼາຍເນາະ <laughs> ມັນກະເລີຍແບບບວກກັບຝົນຕົກພີ່ນ້ອງນະ. ອັນນີ້ຄືປັດໄຈຫຼັກເລີຍ ຄືຝົນມັນຕົກເນາະ ນ້ອງສົມສີເນາະ ຝົນມັນຕົກແຫຼະ ຖ້າເຮົາຊິໄປມັນກະບໍ່ຄຸ້ມ ມັນກະເລີຍແບບເຮັດໃຫ້ເຮົາຂີ້ຄ້ານ <laughs> ເຮັດໃຫ້ຂີ້ຄ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດໃຫ້ຂີ້ຄ້ານ ເຮັດໃຫ້ເຮົາບໍ່ຢາກໄປເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຢາກມາທ່ຽວອີກບໍ່ວຽງ? <laughs> ຖາມນ້ອງສົມສີຊິວ່າຢາກໄປໃສ?
ທັນໄດ້ມີເງິນຄົບ.
ນ້ອງສົມສີບອກວ່າຍັງທັນໄດ້ມີເງິນຄົບນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າມີເງິນຄົບນີ້ໄດ້ມາທ່ຽວແນ່ນອນ ເພິ່ນວ່າຢາກມາທ່ຽວ. <laughs> ອັນນັ້ນນ້ອງບອກວ່ານະ ນ້ອງຊາຍຂອງແພວາຫັ້ນບອກວ່າ ຖ້າມື້ນີ້ຫັ້ນແພວາບໍ່ໄດ້ກັບກຸງເທບເນາະ ເພິ່ນຊິພາໄປທ່ຽວຊຽງຂວັນນະທຸກຄົນ ຊຽງຂວັນທີ່ມີພະອົງໃຫຍ່ໆເນາະທຸກຄົນ ທີ່ເປັນມໍລະດົກໂລກເນາະ ທີ່ແບບວ່າມີຮູບປັ້ນອົງໃຫຍ່ໆ ທີ່ແບບວ່າສູງໆຫັ້ນ ແລ້ວກະຊິມີແບບເຈດີສູງໆເນາະທຸກຄົນ. ແພວາເຄີຍໄປຢູ່ເທື່ອໜຶ່ງ ຕອນທີ່ລົງມາຂໍເມຍໃຫ້ນ້ອງຊາຍນະ ລົງມາກັບພໍ່ກັບແມ່ ແລ້ວກະກັບເອື້ອຍເນາະ ເຄີຍມາຢູ່ເທື່ອໜຶ່ງນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຫັ້ນວ່າຊິໄດ້ໄປຢູ່ ນ້ອງວ່າຊິພາໄປທ່ຽວບ່ອນຫັ້ນ ແລະມັນໃກ້ກັບເຮືອນນ້ອງ ມັນໃກ້ກັບເຮືອນນ້ອງຢູ່ເນາະ ເຮືອນນ້ອງຊາຍທີ່ວ່າກັບເຮືອນນ້ອງສະໃພ້ຫັ້ນ. ແຕ່ລະທີນີ້ຫັ້ນເຮົາໄດ້ເມືອມື້ນີ້ເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງເລີຍ ກໍເລີຍອົດຖ່າຍ.
ກັບ 4 ໂມງຫັ້ນໄປ.
ຖ້າວ່າເຮົາກັບຊ້າເຮົາຊິໄດ້ໄປ ແຕ່ບັດນີ້ເຮົາຫັ້ນຊິກັບຊ່ວງ
11 ໂມງ
11 ໂມງເຖິງທ່ຽງນະທຸກຄົນ ກັບບອກງ່າຍໆກໍຄືຊ່ວງບ່າຍເນາະ. ແຕ່ມື້ນີ້ພັດຊ່ວງບ່າຍຫັ້ນ ນ້ອງຊາຍຂອງແພວາເລີກງານພໍດີພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍອົດໄດ້ໄປນະ. ຢາກຈະໄປຢູ່ ຢາກຈະໄປເກັບພາບບັນຍາກາດຊຽງຂວັນເນາະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າຄົນລາວເຂົ້າຊົມນີ້ອາດຈະ 5,000 ກີບ ແຕ່ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວນີ້ອາດຈະເຂົ້າໄປປະມານເທົ່າໃດລະ 30,000 ກີບເນາະ ກໍເລີຍລາວໆປະມານ 60 บาท นักท่องท่ຽວเนาะ แต่ว่าถ้าคนลาวก็ประมาณ 10 บาทนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างระหว่างที่เฮาเคยไปเที่ยวอยู่ไทยเนาะ ถ้าอยู่ไทยนี่เพิ่นก็สถานที่สำคัญเพิ่นก็สิเก็บคนต่างชาตินี่แพงแน่ แต่ว่าคนไทยเพิ่นก็คือให้ชมฟรีนะทุกคน แต่ว่าอันนี้พัดมีความแตกต่าง เพิ่นว่าคนลาวก็เสียเงิน แต่ว่าคนไทยก็เสีย แต่ว่าเสียบ่หลายปานใดเนาะทุกคน รวมๆแล้ว 30,000 กีบก็ถือว่าบ่แพงแม่นบ่ ก็ประมาณ 60 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน ก็ถือว่าบ่แพง ถ้าเป็นเงินดอลก็ประมาณเหรียญนิดๆเท่านั้นเองนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออัปเดตภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะทุกคนเนาะ ได้รับชมรับฟังไปนำกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แพรวากับน้องสมศรีเอามาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้อง โอกาสดีๆนะ แพรวากับน้องสมศรีสิได้ลงมาเที่ยวอยู่เนาะ เพราะว่าแพรวานั่นยังบ่ทันได้พ้ออาวเนาะทุกคนเนาะ อาวที่เพิ่นน่ะมาเฮ็ดเวียกอยู่ในธนาคารแห่งชาติลาวเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อวานนี้หั้นคือเพิ่นหั้นว่าจะมาหาอยู่ แต่ทีนี้หั้นเพิ่นเลิกเวียกเนาะ เลิกเวียก 4 โมง แล้วก็ไปรับลูกชายที่โรงเรียนนะพี่น้อง ก็เลยว่าจะมาหากัน แล้วสุดท้ายอะแพรวาก็ต้องไปไหว้พระนะทุกคน ไปอีกไหว้พระอีกบ่อนหนึ่ง ก็เลยบ่ได้พ้อกันนะพี่น้องเนาะ อยากจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งหลายๆบ่อนอยู่ แต่เสียดายมากๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ โอกาสดีนะ แพรวาจะมาเที่ยวให้ใหม่นะทุกคน มาเที่ยวชมใหม่เนาะ โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้เฮาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะ ในการที่เตรียมของหรือว่าเตรียมโตที่จะกลับกรุงเทพนะพี่น้อง คิดฮอดประเทศไทยแฮงแล้วทุกคน อยากไปเฮ็ดงานนะ อยากไปหาเงินละบัดนี้ เนื่องจากเฮาใช้เงินจนเบิดละ น้องสมศรีเบิดบ่หลายพี่น้อง ประมาณราวๆเกือบ 2,000 กว่าเนาะ แต่แพรวาเบิดหลาย เพราะว่าเนื่องจากว่าแพรวาเป็นแบบว่าให้ญาติพี่น้องพาเที่ยวเนาะทุกคน ก็เฮาก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายหลายกว่าคนอื่นเขา อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แพรวาคิดว่าแพรวาเฮ็ดถูกแล้วนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นน้องนะ บางครั้งค่าใช้จ่ายหยังเฮาก็บ่จำเป็น เฮาก็บ่ต้องออกให้ ให้เพิ่นออกให้นะทุกคนเนาะ คือแพรวาก็ยังว่ามีพ่อแม่พี่น้อง FC นะ ที่ว่าคอยเบิ่ง คอยให้กำลังใจ คอยซัพพอร์ต ซับสไครบ์นะทุกคน ก็ถือว่าเฮาก็ยังมีรายได้แน่นะทุกคนเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ EP นี้น้องแพรวาและก็น้องสมศรีก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า รับชมรับฟังแล้ว มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็สนับสนุนหมู่เฮาโดยการเบิ่งโฆษณาให้น้องแพรวาและก็น้องสมศรีนำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ